ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ
เนื่องจากในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ ก็เป็น วันคล้ายวันเกิดของพ่อผมนะครับ ผมก็ อยากจะบอกว่า Happy Birthday นะครับ ที่ผ่านมาอาจจะทำตัวเหลวไหลบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่อยากจะให้ reset ใหม่ แล้วก็วันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว เป็นคนใหม่คนใหม่แล้วนะป๊า แล้วคือ จะทุ่มเทแต่งาน เจ ซี ที วี ที่ทำอยู่ก็จะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปทุกวันนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะขออวยพรว่าขอให้ ชีวิต ยั่งยืนนานแข็งแรงมีสุขภาพที่ดี นะครับ มีครอบครัวที่ดี แล้วก็ขอให้สมาชิกทุกท่านที่ติดตามดรสมชายหัสลีทหารนะครับ อวยพรเขาเยอะๆ รักเขาเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า พ่อผมเป็นหนึ่งคนนะครับ ที่สามารถทำให้ชีวิตหลายชีวิตดีขึ้นได้ แล้วผมก็ ดีใจมากครับ ที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหนึ่งคนไม่ว่าแต่ในครอบครัวเองหรือทุกท่านเอง ให้เป็นบุคคลแห่งคุณภาพของทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบวันเกิดของป๊านะคะ ก็มีคุณพ่อเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวหัชรีละหาค่ะ รู้สึกอบอุ่นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าป๊าเป็นคนเก่งนะคะ ป๊าสามารถสร้างความฝันของทุกๆคนให้เป็นจริงได้ค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้นะคะ ช่วยปกปักคุ้มครองป๊าค่ะ ให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะคะ กับพวกเราค่ะ ในครอบครัวแล้วก็ชาวจอยแอนคอยตลอดไปค่ะ
Another summer day has come and gone away from Paris or Rome, but I wanna go home. Mm, Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone. Just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you?
Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that. Another aeroplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. I got to go home. Let me go home. I'm just too far from where you are. I wanna come home. And I feel just like I'm living someone else's life. It's like I just stepped outside when everything was going right. And I know just why you could not come along with me. This was not your dream, but you always believed in me. Another winter day has come and gone away in either Paris or Rome, and I wanna go home. Let me go home. And I'm surrounded by a million people. I, I still feel alone. Let me go home. Oh, I miss you, you know. Let me go home. I've had my run, baby, I'm done. I gotta go home. Let me go home. It'll all be alright. I'll be home tonight. I'm coming back home.
อยากใช้โอกาสนี้ในการอวยพรวันเกิดของคุณพ่อนะครับ ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ปีนี้ก็เป็นปีที่คุณพ่อครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้ว และบริษัทก็ครบรอบ สิบ ปีเช่นกัน ปีนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นปีทองของคุณพ่อสมชาย ขอให้ท่านคิดอะไรขอให้สมความปรารถนา
ที่ผ่านมา ผมได้ รับความรักจากคุณพ่อมาตลอดครับ วันนี้ถือเป็นวันเกิดของคุณพ่อ ผมขอให้ คุณพ่อมีความสุขนะครับ เพราะที่ผ่านมาความรักที่ได้จากคุณพ่อนั้น มีมากมายเหลือเกิน จนทำให้หัวใจผม มีความสุขจนถึงทุกวันนี้ ผมขอขอบคุณคุณพ่อจริงๆครับ ผมขอบอกว่าผมรักคุณพ่อครับ
ป๊าเคยพูดว่า โชคดีจังนะที่แต่งงานด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเป็นคนเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะที่แต่งงานกับเขาเพราะว่าเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง วันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอก วันนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ เรามีลูกที่น่ารัก และก็เป็นต้นแบบ เป็นคุณพ่อที่เป็นต้นแบบ ซึ่งใครๆจะเป็นเหมือนดอกเตอร์สมชายเป็นเหมือนคุณพ่อ วันนี้คงหายากแล้วล่ะ สำหรับสิ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลากหลายทั้งความสุข และอุปสรรคต่างๆที่เป็นความทุกข์แต่ทุกอย่างก็ผ่านไป และวันนี้ เรามีความสุขค่ะบอกได้ตามตรงๆเลยว่าครอบครัวของเรามีความสุขมาก และก็จะจดจำสิ่งดีๆที่ป๊า ให้กับเราให้กับครอบครัวและไม่เท่านั้นค่ะ Joy and Coin กำลังจะก้าวสู่ความเป็นมหาชน คุณแม่นะคะหวังว่าป๊า ก็เป็นต้นแบบและเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ทุกคนต้องจดจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกชาว Joy and Coin สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับดร.สมชาย หัจริลหาให้สำเร็จในทุกสิ่ง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยดลบันดาลให้ ความสำเร็จของดร.สมชาย คือความสำเร็จของ Joy and Coin ที่จะก้าวไปสู่มหาชนและเป็น หนึ่งในธุรกิจของ Joy and Coin เป็นธุรกิจขายตรงที่มีชื่อเสียงที่สุด ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยเห็นด้วยไหมคะ หวังว่า กำลังใจนี้ทุกคนคงส่งให้ดร.สมชายเหมือนเราและครอบครัวค่ะ Happy Birthday นะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday ค่ะ